กาลครั้ง
Happy birthday to you Happy birthday to you
ในใจ รู้สึกทุกครั้งว่าเธอนั้นดูแลฉัน
Happy birthday Happy birthday
ใกล้
Happy birthday to
หายใจ
พี่คูเปอร์ ขอให้เราอยู่ด้วยกันอย่างนี้ไปตลอดเลยเอ้ย
เรา กับเธอนั้นไม่เคยจากไปไหน ยังคงยืนส่งยิ้มให้กำลังใจอยู่ในความทรงจำ หากชีวิตนี้เร็วดังความฝัน กาลครั้ง ใจนะที่เราพบกัน ฉันจะอยู่ โดยที่รู้ว่าทุกนาทีนั้นแสน
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ฉันจะทำ
Day to you
ทุ กสิ่ง
Happy birthday Happy
ให้เธอภูมิใจเมื่อ
birthday
Happy birthday
ได้เห็น
Day to you ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอให้มีเงินล้านคิดในใจเลยถูกปะ
เธออยู่ตรงนั้นสบายดีไหม ฉันอยู่ตรงนี้เป็นเหมือนเดิมคิดถึงเธอทุกวัน
ให้พี่ปีนี้มีสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับแล้วก็ งานเข้ามาไหลมาเทมางานมาเยอะๆ
หากชีวิต
แล้วเอาปอยไปด้วย
เงินมาเยอะๆ
นี้เร็วดัง
เอาเงินมาเยอะ
โอเคเงิน
ความ
และ
มาเยอะ
ฝัน
งานคู่เข้ามาด้วยนะ
ๆ
กาล
จะได้ดึงน้องไปด้วย
อ่ายอด
สาธุ
ครับขอบคุณครับ
สักวันเราคงได้พบ กัน
กาลครั้งหนึ่ง มักจะอยู่กับเราไม่นาน แต่กาลครั้งนี้